สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ ไซส์ตั้งแม่นะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะ ราคาเบาๆ ค่าส่งเหมาเหมา70 บาท ส่งไปรษณีย์เอสนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์นะคะ มีแต่ระบบโอนนะคะ ขอคนรอน้องได้นะคะ คุณยายก็เลี้ยงให้ไปก่อนนะคะ รอวันศุกร์คุณยายส่งให้ สนใจต้นไหนเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางสี่ก่อนนะคะนี่ ต้นนี้มณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้70 บาทนะคะมณีล้อมเพชรแผงนะคะนี่ด่างสวยมาก แล้วก็ต้นที่สองมณีมรกตนะคะนี่ น้องด่างเหลืองด่างชมพูนะคะนี่ นี่นะคะ สนใจแคปหน้าจอนะคะ เอาเนี่ยไปอัพไซส์6น้องจะโตไปนะคะเนี่ยมณีมรกต70 บาท แล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้มินตาล้อมเพชรนะคะนี่ น้องมีหลายหน้านะคะ เดี๋ยวแล้วแต่น้องจะป้าย เหลืองป้ายชมพู น้องจะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยนะคะนี่ เป็นลูกไม้นะคะ โตไปน้องสวยนะคะนี่ ลูกไม้มินตาล้อมเพชร70 บาท แล้วก็ต้นนี้ก็ลูกไม้มินตาล้อมเพชรนะคะ แต่น้องโตแล้วแต่คุณยายยังไม่อัพไฟให้น้อง หลอดใหม่น้องกำลังแทงมาแล้วนะคะนี่ ต้นนี้100 บาทนะคะ ลูกไม้มินตาล้อมเพชรนะคะ นี่นะคะไซส์โตแล้วล้นกระถางสี่แล้ว แต่คุณยายยังไม่อัพไฟให้น้องเลย แล้วก็ต้นนี้นะคะมณีล้อมเพชรหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใบใหม่น้องก็มาแล้วนะคะ ป้ายนะคะนี่ นี่นะคะอยู่ในไซส์กระถาง6นะคะ ต้นนี้120 บาทนะคะนี่อยู่ในไซส์กระถาง6หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่120 บาท แล้วก็ต้นนี้ เทพจุตินะคะ เป็นบอนใบกลมนะคะ หน้าหวานๆแบบนี้ ไซส์กระถาง6นะคะ หลอดใหม่กำลังจะมานะคะ นี่นะคะ เทพจุติ120 บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้วังสำราญนะคะนี่ ใบใหม่น้องมาด่างสวยมากนะคะนี่ อยู่ในกระถาง5นี่นะคะ ไซส์โตแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ วังสำราญ ต้นนี้120 บาทนะคะนี่ น่าสวยมาก แล้วก็ต้นนี้ สาวนครชัยศรีแผงเหลืองนะคะนี่น้องมีลูกแล้วนะคะนี่ หัวน้องน่าจะโตแล้วนะคะแต่ใบนี้มีตำหนินิดหน่อยนะคะ แต่ใบใหม่น้องมานี่สวยเลยนะคะ นี่นะคะ120 บาท แล้วก็มาดูลูกไม้นะคะนี่ ลูกไม้แดงๆแบบนี้นะคะไซส์โตแล้วนะคะอยู่ในกระถาง6นี่นะคะ นี่นะคะ ลูกไม้แดง น้องโตแล้ว มีลูกค้าจองคุณยายไว้เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วจนเข้าปีใหม่แล้ว <laughs> ลูกค้ายังไม่รับไปสักทีเลยนะคะเนี่ย น้องจนโต หัวน่าจะใหญ่แล้วเนี่ย จองข้ามปีลูกค้าก็หายเงียบไปเลยไม่ไลน์ไม่อ่านไลน์อะไรคุณยายเลยสงสัยไม่รู้ว่า ไม่มีเวลาเลี้ยงหรือว่าลูกค้าไปอุดหนุนส่วนอื่นก็ไม่รู้นะ นี่นะคะ150 บาทนี่ น้องโตจนจะมีหน่อแล้วนะคะนี่ใบใหม่น้องมาสวยมาก150 บาท แล้วก็ต้นนี้ณเมืองนนท์นะคะนี่ณเมืองนนท์ด่างทองแบบนี้นะคะ ไซส์ขนาดนี้นะคะ ต้นนี้120 บาท แล้วก็มาดูณเมืองนนท์อีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้โตมากเลย ใบใหม่น้องมาทองมาเลยนะคะนี่ เนี่ยป้ายชมพูด่างทองมาแล้วนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 5.7 หรือ 6 เนี่ยค่ะ นี่นะคะสวยมาก นี่นะคะต้นนี้150 บาทนะคะดู โตมากเลย ฟอร์มน้องสวยมากเลยนะคะนี่ใบเยอะด้วย มีต้นนี้ต้นเล็ก120ต้นใหญ่นี้150นี่นะคะ ด่างสวยมาก150 บาท แล้วก็ต้นนี้อมรนะคะนี่ใบใหม่น้อง อมร นี่นะคะ อมร นี่นะคะดูหน้าไม้สนใจ ต้นไหนแคปหน้าจอเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะส่งวันศุกร์มีแต่ระบบโอน ต้นนี้180 บาทนะคะอมร น้องน่าจะมีหัวละ นี่นะคะไซส์โตมาก180 บาท แล้วเดี๋ยวมาดูราคา250นะคะ250ต้นนี้รัตนมนตานะคะ รัตนมนตาน้องด่างสวยนะคะแต่คล้ายๆมณีล้อมเพชรเลย นี่นะคะ รัตนมนตา นี่นะคะใบใหม่น้องมากระด่างนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 5.7 มั้งคะ นี่นะคะ250 บาท ดูน้ำไม้ชัดๆนะคะนี่ ด่างสวยมากรัตนมนตาเดี๋ยวคุณยายจะหมุนให้ดูนะคะนี่นะคะ ฟอร์มน้องใบดกมาก นี่นะคะรัตนมนตา250 บาท แล้วมาดูต้นนี้ ดาราป้ายเขียวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะไซส์ขนาดนี้นะคะ250 บาทนะคะดารา ฟอร์มน้องสวยมาก แล้วมาดูต้นนี้นะคะไก่สวนแตง นี่นะคะอยู่ในไซส์กระถาง6นี่ใบใหม่น้องนะคะ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะไก่สวนแตง250 บาท แล้วมาดูต้นราคา350นะคะ นี่นะคะสวยมากหน้าหวานมาก น้องชื่อจันทรวดีนะคะ จันทรวดี ดูหน้าน้องหวานมากเลยเนี่ยด่างชมพูด่างเหลือง นี่นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนชอบสายหวานนะคะ นี่ใบเบี้ยน้องคุณยายเด็ดออกเลย ให้น้องจะไม่สวย นี่นะคะ จันทรวดี คุณยายไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่นะคะเนี่ย ไม่ค่อยมีส่วนไหนเอาออกมาขายเลยเนี่ยจันทรวดีเนี่ย นี่นะคะสวยมากหน้าหวานหวาน สำหรับสายหวานนะคะเนี่ยเอาไปก็อัพไซส์8น้องจะโตไวนะคะเนี่ย จันทรวดี หน้าสวยมากนี่นะคะ350 บาท แล้วก็ต้นนี้เพชรจอมทองนะคะ ป้ายชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะคะใบใหม่น้องก็มาแล้วนะคะ นี่นะคะเพชรจอมทอง นี่นะคะ ดูหน้าไม้นะคะ ต้นนี้ก็350นะคะ เพชรจอมทอง ป้ายสวยมาก นี่นะคะ 350 บาท สนใจต้นไหนเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์นะคะ ขอคนรอน้องได้นะคะ แพ็คอย่างดี VIP ทุกต้นนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนนะคะ มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คุณยาย กดนิ้วโป้งเพื่อเป็นกำลังใจในการมองเห็นให้ท่านผู้ชมลูกค้า ที่อยากชมบอนสีหรือลูกค้าที่ผ่านเข้ามาใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ จะได้มองเห็นการขายของคุณยายนะคะ คลิปนี้ขอจบไปก่อนสวัสดีค่ะ